คล็อปป์ยันหงส์เอาจริงแน่หวังชูโทรฟี่ยูโรป้าเพิ่ม เยอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาต้องการพาหงส์แดงคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรป้าลีกในฤดูกาลนี้มาครองให้ได้ เราต้องการเพิ่มถ้วยรางวัลอีกใบที่เขายังไม่เคยได้ หลังจากเคยพาทีมเข้าชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้ว เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่เข้ามารับงานในถิ่นแอนฟิลด์แต่ก็ต้องพลาดท่าพ่ายต่อเซบีย่าไป หนึ่งต่อสาม ในรอบชิงชนะเลิศ จนถึงเวลานี้นายใหญ่ชาวเยอรมันพาเรดแม็กชีนประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีก คลับเวิลด์คัพ เอฟเอคัพ และคาราบาวคัพ ยังเหลือถ้วยใบกลางของยุโรปที่ยังไม่ได้สัมผัส และในฤดูกาลนี้พวกเขาต้องหล่นมาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้พอดี ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าจะเป็นเวทีของนักเตะสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่าตัวจริง อย่างไรก็ตามกุนซือวัย ห้าสิบหก ปีกลับไม่คิดเช่นนั้น โดยออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนเกมที่จะบุกไปเยือน แอล เอ เอส เค ลิน ทีมจากออสเตรียที่สนามไลฟ์ไฟเซนอารีนาในนัดแรกของยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ โดยกล่าวว่าทีมต้องมีแรงจูงใจ ซึ่งการคว้าแชมป์เป็นเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ เรามาที่นี่เพื่อแข่งขัน ไม่ใช่เพื่อให้โอกาสกับใคร คล็อปป์กล่าวปีแรกของผม ผมคิดว่ายูโรปาลีกมันเป็นอะไรที่มากเกินไปสำหรับเรา จนกระทั่งเราเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ ผมคิดว่าเราไม่ได้มีฟอร์มที่โดดเด่นเลย จนกระทั่งถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ แต่นั่นเป็นคนละเวลา เป็นทีมที่แตกต่าง เราเตรียมตัวดีขึ้น เราสนุกมากขึ้นที่ได้อยู่ที่นี่ เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรได้บ้าง เราต้องมีแรงจูงใจ และเราตื่นเต้นที่จะได้เล่นในยูโรปาลีก สำหรับลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่ชนะรายการนี้ แต่เฟอร์จิล ฟานไดค์ออกมาลดความคาดหวังดังกล่าว โดยเผยว่าเราต้องใจเย็นๆและใจเย็น มีเกมมากมายให้เล่น และโอกาสพลิกผันสามารถเกิดขึ้นได้ คนอื่นๆจากภายนอกจะพูดอะไรก็ได้ แต่เราไม่ควรกังวล และคิดถึงเรื่องนี้ เราควรจะมุ่งสมาธิไปที่การแข่งขันเท่านั้น ขอขอบคุณภาพ เก็ตตี้อิมเมจ ดอท คอม ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ